ที่นี่มีคำตอบในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงเบื้องหลังของการที่เราจะออกแบบชีวิตของเราได้อย่างไรนะคะว่า ชีวิตต่อจากนี้ไป มันจะดีขึ้นกว่าเดิมที่เราเป็นอยู่หรือไม่ แล้วใครกันนะ ที่เป็นผู้ออกแบบชีวิตให้กับเรา หลายหลายคนเกิดความสงสัย มีบางครั้งใช่ไหม ที่คุณเองก็เคยสงสัยว่า ทำไมคนบางคนถึงโชคดี มีชีวิตที่ราบรื่นสมหวังไปหมดทุกอย่าง แต่บางคนกลับต้องฟันฝ่าอุปสรรคสารพัดชนิด คำถามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงกับคุณหรือเราเพียงคนเดียว แต่มีผู้คนมากมายที่คิดเช่นนี้ แล้วก็จากโลกนี้ไป โดยไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนอะไรเลย แต่ถ้าใครได้มีโอกาสศึกษาคำสอนของพระพุทธศาสนา ก็จะพบว่าเรื่องนี้มีเบื้องหลังทั้งสิ้น ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่ทำให้เรามาพบความทุกข์ ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่ทำให้เรามาพบความสุข นับภพนับชาติไม่ถ้วนที่ผ่านมา มนุษย์ทุกคนต่างก็เวียนว่ายตายเกิดกันมานานแสนนาน และก็ยังจะคงเป็นเช่นนี้ต่อไปอีก จนกว่าจะหมดกิเลส ในระหว่างนั้น ชีวิตก็จะมีขึ้นมีลง ปราศจากความแน่นอน ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์ต่างๆนานาบ้าง เป็นมนุษย์ที่ยากจนบ้าง ร่ำรวยบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีทุกข์มากกว่าสุข การที่เราต้องมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลง สุขบ้างทุกข์บ้างนั้น ไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกอย่างล้วนมีเหตุมีผลมาจากการกระทำของเราทั้งสิ้น ในอดีตและในโลกปัจจุบัน ถ้าทำดีก็จะได้รับผลดี ทำชั่วก็จะได้รับผลชั่วตามกฎแห่งเหตุผล หรือตามกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎที่มีอิทธิพลเหนือชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย กฎแห่งกรรมนี้จะเป็นกฎของสังสารวัฏหรือที่เราเรียกกันว่าหลักของบุคคลทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น บุคคลหว่านพืชเช่นใดก็ย่อมได้ผลเช่นนั้น คนทำดีก็ย่อมได้ดี คนทำชั่วย่อมได้ชั่ว กฎแห่งกรรมไม่ใช่กฎที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสร้างขึ้น ไม่ว่าใครจะนับถือ ศาสนาใด มีเชื้อชาติอะไร จะรู้จักหรือไม่รู้จัก จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น เมื่อเราจับหลักกฎแห่งกรรมนี้ได้ เราก็จะสามารถที่จะเอาหลักการนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการออกแบบชีวิตตัวเองได้ว่า เราควรทำหรือไม่ควรทำสิ่งใด ซึ่งในที่นี้ก็จะขอยกตัวอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ มาเพื่อแสดงความชัดเจนยิ่งขึ้นในเรื่องผลของกรรมดังนี้ คนที่มีความโหดเหี้ยม มีจิตใจชอบฆ่าสัตว์ ชอบเบียดเบียน ชอบทรมานสัตว์ เมื่อตายไปก็จะ เรียกว่าตกนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีอายุสั้น ส่วนบุคคลที่จะมีเป็นคนที่ชอบโกรธ มีความอาฆาตพยาบาท ตายไปก็ตกนรก เมื่อ ขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีผิวพรรณที่สาม ส่วนบุคคลใดชอบอิจฉาริษยามุ่งร้าย ตายไปก็ เรียกว่าไปนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่ไร้อำนาจ ส่วนบุคคลใจแคบ ไม่ชอบให้ทาน ไม่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ตายไปก็ตกนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่ไร้ทรัพย์ บุคคลที่เย่อหยิ่งจองหองไม่เคารพผู้ควรเคารพ ตายไปก็จะตกนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดในตระกูลที่ต่ำ บุคคลที่ไม่ชอบคบบัณฑิตชอบคบแต่คนพาล ตายไปก็จะไปนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่ไร้ปัญญา ทีนี้ในทางตรงกันข้ามตรงกันข้าม ในทางตรงกันข้าม คนที่ ทำ เว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่มักโกรธ ไม่อิจฉาริษยา ชอบให้ทานแก่ผู้ทรงศีล ผู้มีคุณธรรม ไม่กระด้างเย่อหยิ่ง เคารพควรที่เคารพคนที่ควรเคารพ ชอบคบหา สมณะชีพราหมณ์บัณฑิต เมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึง เรียกว่า สุคติโลก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีอายุขัยยืนยาว โรคภัยไม่เบียดเบียน มีคนเคารพนับถือ มีอำนาจ มีทรัพย์มาก เกิดในตระกูลดี และก็เป็นคนที่มีปัญญาตามลำดับ เห็นไหมคะว่า บุญกับบาปนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง เรียกว่าอยู่กันคนละฝั่ง นะคะ อยู่กันคนละสี นะคะแต่ แต่กระแสแห่งการทำความดีและกระแสแห่ง การทำความชั่วเนี่ยมันจะอยู่คู่กันตลอดนะคะ ถ้าหากไม่มีกรรมดีเราก็คงไม่รู้จักว่ากรรมชั่วนั้นเป็นอย่างไรเหมือนไม่มีคู่เปรียบเทียบนั่นเองนะคะเมื่อไม่มีคู่เปรียบเทียบมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่รู้ถึงความจริงของโลกความจริงของชีวิตว่า ควร มีเป้าหมายแล้วก็ตั้งเป้าหมายของเรานั้นน่ะให้เป็นคนดีได้อย่างไร นะคะ เราก็จะเห็นถึงประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เหมือนโลกปัจจุบันเขาก็มักจะเปรียบเทียบกันเสมอว่าเหรียญนั้นมีสองด้านเสมอ อยู่ที่เราจะเลือกใช้ นะคะว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีพ ทั้งในโลกปัจจุบันและก็ในภพเบื้องหน้า อย่างไร มันย่อมมีผลนะคะประกอบเหตุแบบไหนผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนั้น หลักการของพระพุทธศาสนาหรือทุกๆเชื้อชาติก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกเชื้อชาติทุกศาสนาต่างก็มีศาสดา ที่เรียกว่าสอนในสิ่งที่เป็นกลางเป็นสากลของโลก รวมทั้ง คำสอนในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของเหตุและผลนะคะนักวิทยาศาสตร์อย่างไอน์สไตน์ เขาเองก็เรียกว่าถ้าหากเลือกที่จะนับถือศาสนาพุทธได้เขาก็จะเลือกนะคะแต่เมื่อเขาไม่ได้ทุ่มเท เรียกว่าสรรพกำลังหรือชีวิตที่เกิดแต่กายเนื้อเป็นมนุษย์เนี่ย ให้เต็มที่ในสิ่งนี้เพราะเขามาเจอมาเจอพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาของเหตุและผล นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างก็พิสูจน์มาแล้วนะคะว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเหตุและผลซึ่งมันเป็นหลักการเดียวกับนักวิทยาศาสตร์เขาใช้กันในการที่จะค้นคว้าทุกอย่าง นะคะก็คือมีเหตุกระทบไปกระทบกันมาหมายถึงว่ามีถึงเหตุแล้วก็มีถึงผลมีถึงผลเกิดขึ้นอย่างไรก็ให้กลับไปดูที่เหตุ ตรรกะและการใช้ชีวิต ในเส้นทางของนักสร้างบารมีอย่างเรานะคะก็อยู่ในเส้นทางของเรียกว่าพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ไม่ได้บิดเบือน นะคะแต่เราจะนำเอาคำสอนของพระพุทธองค์นั้นนะมาใช้ ในห้วงเวลาไหน ที่เหตุการณ์และชีวิตต้องการที่จะใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์และก็เรียกว่าเป็นกำไรของชีวิต เมื่อเกิดมา แรกเริ่มเดิมที หากเรานะคะสามารถที่จะระลึกชาติได้แบบหลายหลายคนที่เราเคยพบเคยเจอแม้แต่เคยอ่าน เราก็จะ มีความรู้สึกว่าอยาก อยากระลึกชาติได้ อยากรู้ว่าอดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ยตัวเราเนี่ยทำอะไรไปบ้าง แล้วทำไมภพชาตินี้ที่เรามีชีวิตดำรงอยู่เนี่ย มันจึง อดอยากยากจน มันจึงไม่ได้พรั่งพร้อมเหมือนคนอื่นเขา แม้การทำงานก็เจออุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต สิ่งเหล่านี้ทำไมมันจึงมาห้อมล้อมอยู่ที่เราเพียงคนเดียว ทำไมจึงไม่ได้ไปแบ่งไปให้คนอื่นเขาบ้าง นะคะ แม้แต่พี่น้องที่เกิดในท้องพ่อแม่เดียวกัน ชะตาแห่งชีวิต ก็ไม่ได้เหมือนกัน แม้แต่คู่แฝดที่เกิดมาจากไข่ใบเดียวกัน อสุจิตัวเดียวกัน การใช้ชีวิตก็ไม่ได้เหมือนกัน เหมือนจากแหล่งที่เขาเกิดมา เหมือนหน้าตาที่เขาเหมือนกัน นะคะ มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นการประกอบเหตุมาในอดีต แล้วก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันทั้งสิ้น